สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับจากช่องน้ามีพายิงปลานะครับวันนี้ก็พาน้ามาหา ออกยิงปลานะครับนี่ใช้เป็นปืนตัวนี้นะเป็น ปืน mini Super Roller นะครับ วันนี้ผมใช้ยางเป็น สิบสี่รูสามนะครับ ใส่เป็นสองเส้นนะครับสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ลูกดอกที่ใช้จะเป็นลูกดอกหัวเป้านะครับสามสิบเซนนะขนาด สี่จุดสอง นะครับสองเงี่ยงตัวนี้ แล้วก็ตัวช่วยเล็งผมใช้เป็นกล้อง red dot นะครับตัวนี้เป็นรุ่นปรับนอกนะครับผม ไปเดี๋ยวเราลองมาติดตามรับชมกันครับว่า วันนี้จะมีผลงาน มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคฝากติดตามด้วยครับ
ครับปลาช่อน ปลาช่อนลอยนะครับ น่าโดนจริงๆ สองตัวเลย เห็นไหมครับ ระยะไกลนะ ประมาณ สามสิบเมตรได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามา ลองขึ้นปืนยิงกันดีกว่า
โอเคนะครับตอนนี้ก็ มีปลานิลนะเข้ามาฝั่งนู้นนะไกลอยู่ ผมจะทำการลองยิงดูนะ ไซส์ก็สวยอยู่แหละ
สายวิ่งไหม สายไม่วิ่งครับโอ้โหไม่โดนหรอ มันจะสูงไปหน่อย แต่ลูกวิ่งสวยมากเลยนะเมื่อกี้ เสียดาย
ไม่โดนครับผม ผมเล็งเผื่อสูงนะเมื่อกี้ คือลูกมันไม่ตกนะครับพอเล็งเผื่อปุ๊บมันก็เลยข้ามเลย เสียดายเสียดาย นี่ครับปลานิล
โดนหรือเปล่า มันนิ่งจังวะ โดนครับโดน โหระยะนี้ไกลมากเลยนะ ประมาณสามสิบเมตรได้นะ โดนครับผม นิ่งเลยนะไม่ดิ้นเลยโดนจุดน็อกพอดี ไม่ดิ้นเลยครับตัวนี้
โหเกือบหลุดนะ นี่ครับ โอ้โหไซส์เป็นโลครับตัวนี้ ไม่รู้โดนยังไงนะครับน็อกเลยอะไม่ดิ้นเลย สุดยอดครับยิงระยะไกลด้วยนะตัวเนี้ย นะครับ ยอด นิ่งเลย โอเคครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ ช่อนเข้าช่อน
โดนหรือเปล่าไม่รู้ เสียดายโดนนะครับ เข้าหัวเลย โอ้ หลุดละ อันนี้เล็งตรงตัวเลยนะครับตัวนี้ ไซส์ก็ใช้ได้ครับ
ตัวนี้เข้าตาเลยนะครับ ว่ามันจิบขึ้นมาพอดี นี่ครับ มันโผล่หัวขึ้นมานะก็เลยยิงเข้าตรงนี้พอดีเลย เป๊ะๆเลยครับตามที่เล็งนะครับกล้องตัวนี้ใช้ดีมากเลย โอเค นี่ครับเดี๋ยวจะโชว์กล้องให้ดู ชึบ ตัวที่สองนะครับ นี่จิบขึ้นมาสวยๆเลย นี่ครับผม ใสสวยนะครับนี่ มันจิบหัวขึ้นมานะครับผมก็ยิงใส่ตรง หัวมันพอดีเลย เข้าตามเป้าที่เล็งเลยนะครับนี่ โอ้สุดยอดครับ ก็ลูกดอกที่ใช้นะครับ ลูกดอกสามสิบเซนนะครับหัวพอกนะตัวนี้ ขนาด สี่จุดสอง นะครับเอาไว้ยิงระยะไกลก็ได้ครับ แล้วก็ระยะอ่าระยะใกล้ก็ยิง แม่นเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ ก็ปืนที่ใช้เป็นปืนตัวนี้ครับ อ่ามินินะครับ ยางสิบสี่รูสามนะครับ ใช้เป็นปีก Super Roller นะแล้วก็ กล้อง red dot นะครับช่วยเล็งตัวนี้เป็นรุ่นปรับนอกนะครับผม โอเค สุดยอดครับ อืม อืม ช่อนใหญ่นะเมื่อกี้ โอ้ยโดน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  อืม โดนครับพันพันกิ่งไม้ หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว ขึ้นเร็วนะตัวนี้ ตัวนี้ผม พอเห็นปุ๊บสับเลยนะ หลุดครับหลุด ใช้สวยใช้สวย อย่าหลุดนะ อ๋อสุดยอด ดูครับนะนะ ตัวนี้ขึ้นเร็วนะครับขึ้นข้างพอดีเลยนะ พอเห็นปุ๊บก็สับเลยครับ นะโอเค ไซส์ประมาณ มีเกือบครึ่งโลได้ครับตัวนี้ไซส์สวยอยู่ โอเค ปืนที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปืนนี่ครับ มินินะครับ Super Roller นะครับ ยางที่ใช้เป็นยางแปซิฟิกนะครับขนาดสิบสี่นะครับรูสามนะ แล้วก็ลูกดอกที่ใช้เป็นลูกดอกสามสิบเซนนะครับนี่ อุ้ย ลูกดอกตัวนี้นะ หัวพอกทองเหลืองนะครับ ยิงไกลก็ได้ครับยิงใกล้ก็ดีนะครับตัวนี้นะ ขนาดสามสิบเซน แล้วก็เป็น สี่จุดสอง นะครับตัวนี้นะความกว้างมัน ก็ตัว ตัวช่วยเล็งนะครับผมใช้เป็นตัวกล้อง red dot กล้อง red dot ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นปรับนอกนะตัวนี้ ครับ สามารถปรับนอกได้เลยนะ ครับนะวันนี้สรุปผลงานนะครับได้เป็นปลาช่อนสองนะครับแล้วก็ปลานิลหนึ่งนะครับผม ก็ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับมีปลาขึ้นให้ยิงเยอะมากเลยนะครับอากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะ ฝากนะนะนะครับกดติดตามผลงานด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ